ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง Bake Gaming Roblox นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว ดาบทั้ง 3 ดาบนี้ใน King Legacy นะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะซึ่งผมจะไม่ได้เอามาหมดนะ มี Cookie Sword แล้วก็ นี่นะครับ Sunken Blade นะครับ แล้วก็ เป็น Metal Trident นะครับ แล้วก็จะมาสอนหาด้วยนะครับ ก็รีวิวด้วยนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปอย่าลืมกด like กด share กด subscribe ให้ช่อง Babe Gaming Roblox ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย โอเค มา ซึ่ง ให้เราวิธีหาให้เรามาเกาะคูเค้กนะครับ เกาะใหม่นะครับ อ่ะ ดาบแรกนะครับ อ่ะ ต่อมาดาบแรกเป็น Sunken Sword นะครับ เป็นนี้ นี่แอนิเมชันในการฟันจะประมาณนี้ครับ นี่คือเวลาไม่เคลือบ อันนี้คือเวลาเคลือบนะครับ อนิเมะ damage ในการฟัน เวลาไม่เคลือบประมาณ 3,900 3,900 3,000 ประมาณใช่ไหม 3,900 ใช่ประมาณ 3,910 ครับ จะประมาณนั้นนะครับ ดูนะครับแอนิเมชันในการฟันจะประมาณนี้นะครับ นี่ครับคือ Sunken Blade นะครับ โอเคนะครับ นี่ครับคือ ดูนะ damage จะประมาณ 3,910 นะ โอ้ยโอ้ย Phoenix อันนี้ครับคือเวลาเคลือบฮาคิ damage จะประมาณ 4,000 กว่านะ โอเค ต่อมาเป็น ทำไมอ่ะ ทำไมเขาถึงฆ่าเรา อ่ะเดี๋ยวไปลองกับพวกตัวอื่นก็ได้ อ่ะจะประมาณนี้นะครับดูนะครับ นี่ครับแอนิเมชันในการฟันที่ผมเคยบอกนะครับ เครื่องฮาคิก็ 4,530 นะครับ skill Z ถ้าไม่เคลือบนะครับ บอวารีนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยครับ ประมาณ 4,560 นะครับ ถ้าเคลือบฮาคิก็จะประมาณ 4,900 นะครับ ก็เพิ่มมานิดนึงนะครับ ต่อมาเป็นผ่าวารีนะครับ damage ประมาณ 9,290 นะครับ เดี๋ยวเวลาเคลือบฮาคิเดี๋ยวจะให้ดู damage นะครับ โอเค 9,700 นะครับ ก็เพิ่มมา พอตัวเลย พอประมาณนะครับ ก็เพิ่มอยู่ ซึ่งวิธีหาดาบนี้ให้ฆ่าตัวนี้เลยครับ ที่ผมฆ่าไปเมื่อกี้นะครับ นี่ให้ฆ่าตัวนี้ นี่ตัวนี้เลย ก็จะได้ดาบมานะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ ผาวารี เป็นดาบน้ำนะครับเป็นปล่อย skill น้ำต่อมาเป็นดาบ เป็นเดี๋ยวนะคุกกี้ครับนี่ดาบคุกกี้นะครับ อยู่ไหน นี่ระดับ epic นะครับ ดาบคุกกี้ถ้าไม่เคลือบมาคีก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ในการฟันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเคลือบฮาคินะครับฟันก็จะประมาณนี้ ซึ่งวิธีหาเรามาเกาะเดิมนะครับแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนู้นเลยท่านผู้ชม บินขึ้น บินขึ้นไป ก็จะเจอกับบอสตัวนี้นะครับ บอสตัวนี้ Viscous Man ให้เราฆ่ามันนะครับ ให้เราฆ่ามัน มันก็มีโอกาส drop นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่า แต่ละดาบมีโอกาส drop เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย จะโชว์ skill ให้ดูนะครับ โอเคครับ skill Z ถ้าไม่ มันเรียกว่าอะไรอะการฟันครับ damage อยู่ที่ 3,711 นะครับถ้าเคลือบฮาคิก็จะประมาณ 4,122 20นะครับ1,000 4,120นะครับ เก skill Z ถ้าไม่เคลือบฮาคิ กระหน่ำกับกระหน่ำแทก ทำไมไม่ดู เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเห็นไหม มันจะเป็นการแทงรัวๆครับ ดูนะท่านผู้ชมดูนะ ดูนะ กระหน่ำแทงก็จะประมาณ ก็น่าจะประมาณเกือบ 2,000 อ่ะผมไม่แน่ใจนะประมาณ เกือบ 2,000 นะเพราะว่ามันก็แทงรัวอย่างนี้เลยครับ ประมาณครั้งหนึ่งก็ 1,040 นะครับ ก็8ครั้งก็ประมาณ 8,000 ประมาณหมื่นกว่าประมาณหมื่นครับ โอเค skill ถ้าเคลือบฮาคิเมื่อกี้มัน 1,040 ใช่ไหมครับถ้าเคลือบฮาคิก็จะประมาณ 1,260 นะครับ 1,260 ที่ต่อมานะครับเป็น Whirlpool Strike ครับเป็นอย่างนี้ เป็นการแทงไปอย่างนี้และ damage 7,000 นะครับ damage 7,000 ถ้าเคลือบฮาคิก็ 8,600 ครับประมาณ 8,600 ถ้าไม่เคลือบผมไม่แน่ใจนะว่า 7,000 เท่าไหร่เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ไม่เคลือบก็น่าจะประมาณ 7,500 ประมาณ 7,500 นะครับ เดี๋ยวค่าตัวนี้ไปก่อน เรียบร้อย ต่อมาครับ ต่อมามันไม่เชิงดาบนะครับเป็นอย่างนี้ นี่เรียกว่า Metal Trident นะครับหรือว่าอาวุธของคาตาคุรินะครับ ซึ่งวันนี้ให้เรามาที่เกาะนี้เหมือนเดิมแหละท่านผู้ชม แล้วก็เข้าไปในปราสาทนี้ในปราสาทแล้วก็เข้าไปในโลกกระจก พอเราเข้ามาในโลกกระจกใช่ไหมครับ ให้เรา มาสู้กับคาตาคุรินะครับ เป็นบอส มันก็ไม่ใช่ raid boss นะครับ มันก็เป็นบอสเอาไว้ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่ะ เกิดยังเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นมานะครับ ผมจะตีให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวมันก็เกิด อ่ะ เห็นไหมท่านผู้ชมเกิดแล้ว นี่ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ลุมตีนะครับ คือมันไม่ได้โหดเหมือน raid boss แบบ เหมือนแบบเจ้าทะเลอะไรอย่างงี้นะครับ ก็เป็นบอสเอาไว้ฟาร์มนะครับ อ่ะ แล้วก็มีโอกาสได้ดาบนี้นะครับ นี่ มันก็ไม่ใช่ดาบนะ มันก็เป็นเหมือน มันเป็นหอกครับ มันเป็นหอก อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง damage มา โอเคครับ damage ก็ ถ้าไม่เคลือบฮาคิฟันธรรมดา ประมาณ 4,200 อุ้ยแรง ว่าเคลือบก็จะประมาณ 4,500 ครับ ประมาณ 4,500 แล้วฟันเร็วด้วยท่านผู้ชม ต่อมาเป็น skill Z นะครับ เป็นการพุ่งไปนะครับ ผมไม่เห็นนะครับ ซึ่งดำตัวนี้ skill นี้ผมไม่เห็นนะครับ ประมาณ น่าจะประมาณเอ๊ะ เท่าไหร่อะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเจ้าทะเลนะครับ ประมาณ 7,000 นะครับ 7,000 7,030 นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเคลือบฮาคิก็จะประมาณ อ้าวไม่เห็นอีก โอ้ไม่ คือมันเป็นพุ่งไปครับ มันก็เลยไม่เห็น อันนี้ 7,400 7,204 นะ เมื่อกี้ 7,300 หรือเปล่า ใช่ ประมาณนั้น ต่อมาถ้าไม่เคลือบฮาคิ skill X นะครับ เป็นการพุ่งมา ก็ damage 9,700 นะครับ ถ้าเคลือบก็ ประมาณ 10,320 นะครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด like กด share กด subscribe ให้ช่อง Bake Gaming Roblox ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เจอกันนะครับคลิปหน้า bye bye.